อร่อยจ้าอร่อย อืม ครีเอเตอร์มือใหม่ กว่าจะได้ถ่ายคลิป มาจ้าเพื่อนๆ อืม อืม อร่อย สวัสดีจ้า กินยำขนมจีนจ้าเพื่อนๆ เต็มจานเลย อร่อยค่ะ ยำขนมจีนใส่หมูยอ มาจ้า อร่อยค่ะ อืม อร่อย ยำขนมจีนเฉยๆก็อร่อยอยู่แล้ว อืม ยำขนมจีนใส่หมูยอ มาจ้า ยำขนมจีนเฉยๆก็อร่อยอยู่แล้ว อืม อร่อย พูดไม่ได้เต็มปาก อร่อยจ้าอร่อย อืดไม่อืดก็อร่อยฝีมือตัวเอง อืม อืดไม่อืดก็อร่อยฝีมือตัวเอง อืม อืดไม่อืดก็อร่อยฝีมือตัวเอง อืม ไปแล้วค่ะ อืม กินตอนไหนก็อร่อย ยำขนมจีนเฉยๆก็อร่อยอยู่แล้ว มาจ้าเพื่อนๆ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ จริงๆ อืม มันหอมอืม โอเคจ้า เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจ้าเพื่อนๆ มา มา ยำขนมจีนใส่หมูยอ มาจ้า ครีเอเตอร์มือใหม่ กว่าจะได้ถ่ายคลิป เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจ้ะเพื่อนๆ มา มา ยำขนมจีนใส่หมูยอ มาจ้า เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจ้ะเพื่อนๆ มา มา อืดไม่อืดก็อร่อยฝีมือตัวเอง อืม เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจ้ะเพื่อนๆ มา มา อืม อร่อย เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจ้ะเพื่อนๆ มา มา อร่อยจ้า อร่อย เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจ้ะเพื่อนๆ มา มา อืม อร่อย อืม กินตอนไหนก็อร่อย อร่อยค่ะ อืม จริงๆ อืม มันหอมอืม โอเคจ้า เส้นขนมจีนอืด <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ทนดูนะคะ อร่อย พูดไม่ได้เต็มปาก เส้นขนมจีนอืด <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่ทนดูนะคะ อืม ยำขนมจีนใส่หมูยอ มาจ้า อืม กินตอนไหนก็อร่อย อืม อร่อย กว่าจะได้ถ่ายคลิปก็ เส้นขนมจีนก็อืดแล้ว ยำขนมจีนใส่หมูยอ มาจ้า ยำขนมจีนใส่หมูยอ มาจ้า เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจ้ะเพื่อนๆมามา อืม อร่อยจริงๆ อืม มันหอมอืม โอเคจ้า อร่อยค่ะ สวัสดีจ้า กินยำขนมจีนจากเพื่อนๆ เต็มจานเลย เอาใส่หมูยอเข้าไป มันก็อร่อยกว่าเดิมนัวจากเพื่อนๆ